วันนี้ไปช็อปมานะคะ ช็อปร้านเอเชีย ทั้งหมดนี้เป็นเงิน 2,000 บาทนะคะ ได้อะไรมั่งมาดู ได้ปลาทูหอมปลาทูเค็ม 1 แพ็ค ตะไคร้ ปลาสลิด 1 กิโล ข้าวเหนียว 2 กิโล แล้วก็หน่อไม้ 1 กระป๋อง ผักกาดขาวนะคะ มะละกอ หุงบ้านเรา น้ำปลาทิพรส พริก หอม ข้าวเหนียวดำนะคะ พรุ่งนี้จะตำน้ำพริก น้ำพริกกินกับทอดปลาสลิด กับข้าวเหนียวดำนะคะ ข้าวก่ำบ้านเรานะคะ มาอยู่นอร์เวย์ คิดถึงเมืองไทยแล้วก็ไปซื้ออาหารไทยนะคะ ที่ร้านแขก ร้านเอเชียนะคะ เงิน 2,000 ก็ประมาณนี้นะคะ ก็กินได้หลายวันอยู่นะคะ ปลานี่ก็จะกินประมาณ 2 วันนะคะ <laughs> ปลา 1 กิโลครึ่ง กินประมาณ 2 วัน ปลาสลิด ปลาทูหอมเราก็มีนะคะ ปลาทูหอมทูเค็ม มะละกอนี่ก็ตำได้อยู่ประมาณ 3 ครั้งนะคะ 3 ครั้ง 4 ครั้ง พริกน้ำปลานะคะ ข้าวเหนียวดำชอบมากนะคะ จะนึ่งข้าวเหนียวดำ บำรุงสายตาก็ดีดีนะคะ อันนี้ก็หน่อไม้ หน่อไม้กระป๋องจะซุปหน่อไม้ด้วยนะคะ นานๆทีกินนะคะ ซุปหน่อไม้ เดือนละครั้ง 2 เดือนต่อครั้งมั่ง ซุปหน่อไม้นะคะ นานๆทีรับประทาน <laughs> ชีวิตต่างแดนก็ประมาณนี้นะคะ อาหารเงิน 2,000 ก็ได้ประมาณนี้นะคะ อยากกินอะไรก็หาซื้อกินนะคะ หาอยู่หากินนะคะ ข้าวเหนียวดำนะคะวันนี้นึ่งข้าวเหนียวดำ กินกับส้มตำ ส้มตำบักหุ่ง ทอดปลาสลิดไข่ด้วยนะ ปลาสลิดไข่ ส้มตำนะคะ อาหารเช้า อาหารเช้าที่นอร์เวย์นะ ทอดปลาสลิดไข่ ส้มตำนะคะ แซ่บๆ ด้วยกันนะคะ ชมวิวหน้าต่างข้างบ้านไปด้วยนะ ดอกไม้สวยๆ นะคะ พอได้ชื่นชมนะคะ ดอกไม้หน้าต่างข้างบ้าน ส้มตำ ทอดปลาสลิดนะ ข้าวเหนียวดำ ข้าวก่ำนะ มา มา enjoy ด้วยกันนะ ปลาสลิดไข่เนาะ โอ้ย กลืนน้ำลายแล้ว มา มา enjoy ด้วยกันนะ